แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ minerva tarot เขาไม่กล้าจีบเพราะอะไร คนคนนี้นะคะเขาอาจจะกลัวเรื่องของความมีเสน่ห์ของคุณ และรู้สึกว่าเขาเองเคยเจ็บปวดเรื่องของความรัก ที่มันเป็นความลับที่มันไม่ได้แสดงออกกันอย่างชัดเจน แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเรียกว่าเขาเป็นคนที่อยากจะทุ่มเทให้กับความฝันกับความรัก กับความที่สามารถดูแลคนอื่นได้ แต่ว่าเขาไม่สามารถให้อะไรคุณได้ เพราะตอนนี้ตัวเขาเองยังไม่พร้อม และก็ต้องการสืบค้นในเรื่องของความรู้สึกที่ชัดเจนมากขึ้น และตัวเขานะคะยังมีความเศร้าความหลังที่ต้องเยียวยาตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อน ไม่งั้นเขาไม่สามารถทำตามหัวใจตัวเองได้ ตราบใดที่ความหลังมันยังฝังคาใจอยู่นะคะ มีดปักกลางหลังก็ต้องไปรักษาให้หายก่อนค่อยกลับมารักกันนะ เพราะงั้นเขาเลยไม่กล้าจีบนะคะ หากฟังคลิปนี้แล้วชอบฝาก Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ